สวัสดีครับมีกันครับจะส่งรอบบ่ายครับคุณลูกค้ามานะครับ นี่เป็นรุ่น sniper นะครับผม ก็เป็นรุ่น จี อี Airsoft นะครับ Pro เจ็ดร้อยนะฮะก็คือ เอ็ม หกหก นะครับผม นี่จะเป็นสีทรายนะครับผมเดี๋ยวลองดูก่อนฮะนี่โปรโมชั่นกระแถมลูกบีบีให้นะเข้าสิบแผ่นเนาะ โอเคนะครับอ่าลองเปิดดูก่อนกล่องใหญ่มากนะฮะ ครับก็มีตัวปืนเป็นไงบ้าง ครับผม รู้สึกว่าได้อลังการกันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวทดสอบนิดหน่อยนะฮะก่อนส่ง เพื่อความแน่นอนเนาะคือ ไม่ทำงานเนาะมันก็ มันก็ทดสอบก่อนนะฮะนี่ก็เป็นคู่มือของเขานะครับผม นี่ก็เป็น speed loader นะฮะแถมให้ นะครับเดี๋ยวทดสอบไปในตัวเลยฮะ speed loader เป็น magazine เนาะ อ่าในกล่องก็จะมีลูกกระสุนให้นิดหน่อยนะฮะไม่เยอะเรามีประแจ ก็แถมให้นะครับผมประมาณนี้ โอเคนะครับนี่ไม่มีข้องไม่มีฮะจะเป็นรุ่นเฉพาะตัวปืนขาทรายก็ไม่มีนะครับผม ก็ตามเนาะสเปคที่ให้มานะฮะ ก็ขายตามที่ที่ได้มา อันนี้ก็พับได้นะครับส่วนใหญ่สุดยอดฮะ เป็นรุ่น สวยงามมาก ครับไปทดสอบ กระสุนลองยิงนิดหน่อยครับ ก็ใน sniper ก็เล่นสนุกนะครับผม นี่เป็นของ ลูกค้านะครับให้ทดสอบนิดหน่อย มันไม่เหมือนกันเนาะใส่ลูกน้อยก็อาจจะไม่นั่นนะฮะ ใส่เยอะหน่อยก็ได้ นะครับบรรจุได้เยอะนะฮะ เต็ม magazine ครับผมโอเคลองดูหน่อย ทดสอบนะฮะก่อนส่งมันต้อง ว่าโอเคหรือเปล่านะฮะ มันจะปื้ดเข้าไป นี่ฮะเนาะมันเข้าไปอยู่ในรังเพลิง เพียบเลยนะฮะถึงจะยิงได้นะฮะ เห็นไหมโอ้โหมันต้องเป็นอย่างนี้ต้องใส่ลูกเยอะๆนะครับผมรุ่นนี้ ต้องใส่นัดนัดไม่ออกฮะเนี่ยนะ ออกนะครับดังด้วย สุดยอด โอ้โหโอเคนะครับจัดส่งให้นะ มันเป็นรุ่นของเขานะครับจะป้อนไปพูดเลยนะโอเคนะเดี๋ยวก็จัดส่งให้สนใจรุ่นไหน sniper ก็มีเยอะแยะนะครับปืนยาวไฟฟ้าปืนแก๊สยาวไฟฟ้าก็มีนะฮะโอเคนะครับตอนนี้โปรโมชั่นเราก็ยังจัดเต็มอยู่นะครับผมโอเคนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับจะ ส่งให้ครับ